ชัดขึ้นเลย
สวัสดีครับผม เอ่อ ผมหมอต้นนะครับนายแพทย์มัทนะปลื้มจิตชมนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ห้องผ่าตัดนะครับ ที่พัสมนคลินิกนะ ใครที่เข้ามาในไลฟ์นะครับ รบกวนถ้าได้ยินเสียงหมอชัดรบกวนตอบนิดนึงนะครับ แล้วฝากไลฟ์ไปเลย น้องตอบภาษา โอเค อันนี้ดู สวัสดีนะครับสำหรับคนที่เข้ามานะครับ อันนี้คือตอนนี้กำลังเสริมจมูกคนไข้นะครับ อยู่ในห้องผ่าตัดเลยนะครับผม
ไหนครับสองห้า
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ แนะนำตัวนิดนึง อันนี้น้องชื่อคนไข้น้องชื่ออะไรนะครับผม
อุ่นค่ะสองห้า
น้องน้องอะไรนะครับ
อุ่นค่ะ
น้องอุ๋ยใช่ไหมครับ โอเค น้องอุ๋ยนะ ขอบคุณน้องอุ๋ยมากเลยนะครับ ที่อนุญาตให้หมอไลฟ์สดนะ โอเค เข้ามากล้องเข้ามาใกล้ๆน้องอุ๋ยนิดนึง นี่นะเป็นเคสน้องอุ๋ยนะกำลังใส่เสริมจมูกนะครับผม กล้องเข้ามาใกล้ๆครับโน้ต โอเค นี่สวยมากเลยเห็นไหมครับ นี่เนาะ โอเค ตอนนี้น้องอุ๋ยก็คือตอนนี้คือหมอใส่ซิลิโคนเข้าไปแล้วนะครับผม แต่ว่ายังไม่ได้มีการเย็บปิดนะ คือว่าจะให้น้องอุ๋ยเนี่ยลุกขึ้นมาดูทรงก่อนว่าน้องอุ๋ยชอบหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ถ้าได้ยินเสียงหมอชัดนะครับ รบกวนช่วย
ไม่เอาไม่อยากจะ
คอมเมนต์บอกนิดนึงนะครับเอาล่ะน้องอุ๋ยเป็นไงบ้างครับ
เอา
ความรู้สึกตอนนี้
ก็ตึงๆนิดหน่อย
โอเค น้องอุ๋ยดูตัวเองในไลฟ์เห็นไหม
ของขอบคุณค่ะ
<laughs> สวยดีนะ ทรงจมูกโทษนะหันนิดนึง เอาล่ะโอเค น้องอุ๋ยครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็คืออยากจะให้คนอื่นที่เขาเข้ามาชมไลฟ์นี้เขาเห็นบรรยากาศเลยว่าจริงๆเป็นยังไงเนาะ สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
คุณฟอร์จูนนะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมนะ โอเค เดี๋ยวจะให้น้องอุ๋ย คือน้องอุ๋ยนะครับ พอดีวันนี้ตอนมาปรึกษาหมอนะ ก็มีเพื่อนมาด้วยเนาะ
ค่ะ
ตอนแรกเพื่อนอยากขึ้นมาให้กำลังใจในห้องผ่าตัดด้วย แต่ว่าเดี๋ยวคือ ก็เลยจะขอวิดีโอคอลไปหาเพื่อนน้องอุ๋ยนิดนึงนะครับ เพื่อให้เขาช่วยดูทรงเนาะ โอเคไหม
โอเคค่ะ
อ่ะน้องอุ๋ยเริ่มได้เลยครับ อ่ะกล้องเห็นนิดนึงนะ
เสียงชัดไหมคะ
กล้อง ครับ กล้องหันมานิดนึงครับ ไม่เห็นอะไร นี่นะครับ ก็คืออยู่ในห้องผ่าตัดเลย อ่า โอเคครับ สวัสดีเพื่อนน้องอุ๋ยนะครับ นี่อยู่ในห้องผ่าตัดเลยนะครับผม
นาว
เป็นยังไงบ้างน้องอุ๋ยลองหันทรงให้เพื่อนๆดูนิดนึง เป็นยังไงบ้างครับ
ก็โอเคนะคะ
โอเค หลายๆมุมนิดนึงได้ไหมครับ หลายๆมุม
น้ำหน้าเปลี่ยนไปเลยนะ
เนี่ย
นี่นะครับ กล้องมาดูนิดนึงนะ ก็กำลัง ตอนนี้น้องอุ๋ยก็กำลังวิดีโอคอลกับเพื่อนอยู่นะครับ ตอนนี้คือหมอกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ ก็ให้เห็นบรรยากาศในห้องผ่าตัดนะ สำหรับใครนะครับที่แบบว่าเสริมจมูกแล้วแบบไม่แน่ใจนะครับ ว่า ว่าอยากได้ทรงประมาณไหนนะ แล้วอยากมีเพื่อนช่วยคิดช่วยดูเนี่ย ผมอนุญาตเลย นี่สามารถให้วิดีโอคอลแบบนี้ได้เลย เห็นไหมครับ ลองหันหลายๆมุมนิดนึงค่ะหลายๆมุม
โอเคนะ
ชอบชอบหรือเปล่า เนี่ยชอบไหม
ก็ได้นะ
แบบนี้นะครับบรรยากาศในห้องผ่าตัดนะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาในไลฟ์นะครับ ตอนนี้หมออยู่ในห้องผ่าตัดนะกำลังเสริมจมูกให้กับน้องอุ๋ยนะครับผม อันนี้คือใส่ซิลิโคนเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะ น้องอุ๋ยถ้าไม่แน่ใจเดี๋ยวหมอให้ดูรูปก่อนทำดีไหมครับ จะได้เปรียบเทียบชัดเจนนะ อ่ะน้องเนิร์สมาตรงนี้นิดนึง
ได้
มามุมนี้นิดหนึ่ง ไม่ video call ได้ครับ video call ต่อได้นะไม่เป็นไรโอเค นี่โอเคกล้องมาเห็นไหมครับ กล้องมาเห็นไหม มาใกล้ๆมาใกล้นิดนึงครับผมโอเครถรถหามุมนิดนึงครับหามุมนิดนึง อ่าโอเคนี่เห็นไหมครับสวยมากเลยเนาะเอามาใกล้ๆหน้าน้องนิดนึงครับโอเค นี่นะลองหันข้างๆดูเห็นไหมครับหน้าเปลี่ยนไปเลยเนาะโทษนะครับขยับนี้ โอเคน้องรถหามุมนิดนึงเนาะ นี่นะครับผมเนาะ ก็ลองหันซ้ายหันขวานิดนึงนะครับโอเคทีนี้อันนี้ขอดูรูปหน้าตรงนิดนึงครับ โทษนะน้องอุ๋ยนิดนึงปึ๊บ ดูออกเลยใช่ไหมครับว่าตามันหวานขึ้น
ใช่ใช่
เนาะดูออกเลยเนาะใช่ไหม
ดูมีมิติขึ้น
ใช่นี่ไงเห็นไหมครับเห็นไหมเนี่ย before after อันนี้ขยายขยายนิดนึงขยายนิดนึง
นี่เพิ่งชั่วโมงที่แล้วเอง
<laughs> ใช่ อันนี้นะครับก็น้องอุ๋ยนะตอนนี้คือไม่ต้องใจร้อนนะใจเย็นๆค่อยๆคิด
อือฮึ
ทีนี้หมอจะแบ่งเป็นสามส่วนนะเพื่อจะถามความเห็นน้องอุ๋ยนะดูในกล้องในไลฟ์ก็ได้นะครับ
โอเค
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับค่อยๆดูทีละส่วนเนาะ ถ้าสำหรับตรงหัวตาน้องอุ๋ยคิดว่ายังไงบ้างตรงนี้ตรงนี้คิดว่ายังไงบ้าง มันดูมากไปไหมอยากให้มันลดลงกว่านั้นนิดนึงไหมครับหรือยังไงดี
สวยจังเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณกระแต้ว คุณฟอร์จูนสวยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ตรงนี้ครับน้องอุ๋ยอยากให้มันแบบว่า โด่งน้อยกว่านี้ไหมหรือว่าคิดว่าชอบแล้ว ตรงนี้ คิดว่ายังไงบ้างความรู้สึกเป็นไงบ้าง
คิดว่าได้
ได้แล้วเนาะโอเคก็ถ้าตรงนี้ได้แล้วนะตรงที่สองตรงนี้นะครับตรงนี้น้องอุ๋ยต้องดูสันของมันดูสันของมันโทษนะครับต้องหันเอียงเอียงนิดนึงแล้วดูว่าน้องอุ๋ยอยากให้มันเป็น slope กว่านี้ไหมนะครับถ้าน้องอุ๋ยอยากให้เป็น slope กว่านี้นะครับหมอจะเอาซิลิโคนออกมาแล้วหมอก็จะเหลาตรงนี้ ให้มันเข้าไปนะครับผมก็จะทำให้จมูก
สวยมากๆเลยค่ะ
มันดูเป็น slope มากขึ้น
พี่โจ๊กสวัสดีค่ะ และ
สวัสดีคุณโจ๊กนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมนะครับ
คุณจารุวรรณสอบถามราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ราคาจะมีหลากหลายราคามากเลยนะครับขึ้นอยู่กับซิลิโคนที่เลือกนะ